สวัสดีครับมาพบกับรายการ SJ สายเมา Official นะครับผมมา วันนี้นะครับก็เป็นเวลาเย็นมากแล้วแล้วผมก็ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะครับผมเพราะว่าผมเพิ่งไปอีกอำเภอหนึ่งมาแล้วก็เพิ่งกลับมานะครับแล้วในระหว่างทางที่กลับมา เราก็ได้ซื้อ เอ่อ ทับทิมกรอบครับผมโอ้โหยังเยอะซื้อมาสามสิบบาทนะครับ แล้วก็ซื้อ ทาโกยากินะครับผมอ่าของหวานๆแล้วก็มันๆอ่าวันนี้ก็จะมาเติมก่อนนะครับ ก็ยังไม่ได้กินข้าวเพราะว่าเย็นนี้ผม จะ ตกไม่ใช่จะทำปลาดุกที่ตกมานะครับอ่าปลาดุกที่ผมได้ตกมานั้น วันนี้จะเอามาทำเมนูอะไรกันก็ไปติดตามดูได้นะครับ ที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับผมอ่า ก็ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินนะเดี๋ยวก็ ทำแล้วเดี๋ยวก็จะทำเอาลงอีกคลิปหนึ่งนะครับผมอ่าไปติดตามดูได้โอเค จุดไฟนะครับผม เติมเติม อือหือ สดชื่นมาก นี่นะครับบัวลอยโอ้ยทับทิมกรอบนะครับลอง ลองดู อือหือ อร่อยมากครับ อืม ในทับทิมกรอบมันจะกรุบกรับกรุบกรับ มันจะเป็นผลไม้ชนิด ผักหรือว่าผลไม้เป็นมัน ผมไม่รู้ว่ามันคือผักหรือว่าผลไม้นะครับแต่มันก็อร่อยมาก ทุกคนก็ต้องมีของของกินแบบ ประจำตัวของทุกคนนะครับอย่างน้ำน้ำหวาน ก็จะมีของแต่ละคนที่ชอบนะครับผมอ่าถ้าใครชอบอะไรแบบไหนก็เมนเข้ามาได้นะครับในระหว่างที่ ดูคลิปผมนะครับแล้วตอนเวลาท่านเติมอ่ะ ท่านอ่ะ กินของหวานแบบไหนครับอ่าก็พูดคุยกันได้นะครับผมอืม สุดยอด อืม แล้วมาถึงคิว ไอ้โทรไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะครับยา ไม่ใช่ยาโกยากิไอ้อะไรวะ โทรยากิ น่าจะใช่นะครับโทรยากิ นี่นะครับ อือ อืออร่อยมาก อืม อืม ในขณะที่ท่านดูคลิปเราก็หาของมาเติมได้ครับหาข้าวของมากินด้วยครับ อืม อร่อยเกินอ่ะ กินมาให้หมดเลย ลูกละห้าบาทนะครับซื้อมาสามลูก อืมครับ อืม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ผมอะ จะกินหมดไหมครับถ้วยครับ อย่างเยอะนะ อือหือ หวานๆเลยครับ อืมอร่อยมากอ่ะ สุดยอดสุดยอดนะ อื้อหือน้ำซุปน้ำซุป โคตรอร่อย จะหมดแล้วนะครับทุกคน อืม คุณคุณเลยครับสิบลูก อื้อหือ อร่อยมาก โอ้โหเป็นการกินที่โคตรไวแล้วแบบ อร่อยนะถ้ามีไอติมช็อกโกแลตหรือว่า ไอติมอะไรอย่างนี้ด้วยก็ ยาวเลยนะครับผม ก็มาพูดคุยเรื่องของหวานนะครับ ทุกคนก็ต้องมีของหวานนะครับของทุกคนนะครับที่ ที่ชอบอ่า อย่างของผมนะครับของหวานที่ชอบก็น่าจะเป็น ไอศครีมนะครับ หรือว่าไอติมช็อกโกแลต แท่ง ไม่กี่บาทนะครับ ของผมเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูนะครับ ไอติมที่ผมกินนะ เพราะว่าผมกินทีหนึ่งผมก็กินสองสามแท่งครับ แล้วก็ไอติมมันก็ถูกมากด้วยเป็นของยี่ห้อหนึ่ง เดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ เป็นตัว F นำหน้า อืม โอเคนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ SJ นะครับ ได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็ยอดซับแล้วก็ จะส่งผลมากเลยนะครับ ต่อ คลิปที่จะพัฒนามากขึ้นนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามดู ผมนะครับ ในระหว่างที่ดูก็เพลินๆครับ ดูเพลินๆครับผมเติมไปด้วยครับ อ่า แล้วก็มาหลุมที่สองนะครับ จัดไป สุดยอดมากครับผม อ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ SJ นะครับผม เดี๋ยวขอตัวไปทำกับข้าวก่อนนะครับผม อ่า เจอกันนะครับ สวัสดีครับ ผมครับ ยู